โอ้ถ้าราคาขนาดนี้ใครจะกล้าทุ่มบ้างครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดครับบอกว่าสเปอร์เนี่ยตั้งราคาขายแฮร์รี่เคนมหาโหดเลยนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้มาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากกาเดนาเซครับสื่อจากสเปนนะรายงานบอกว่าสเปอร์ครับวางราคาขายแฮร์รี่เคนขั้นต่ำเนี่ย100ล้านยูโรสำหรับทีมนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โอ้โหถือว่าสูงจัดเลยคือตอนนี้เราต้องบอกก่อนนะครับว่าแฮร์รี่เคนเขาเหลือสัญญากับสเปอร์เนี่ยอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับและทำให้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องได้รับความสนใจจากทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงสเปนแล้วก็เยอรมนีนะครับไม่ต้องรอช้ารายงานล่าสุดจากกาเดนาเซสื่อจากสเปนครับบอกเลยว่าสเปอร์ไก่ที่ทองเนี่ยวางราคาขายแฮร์รี่เคนในราคา100ล้านยูโรสำหรับทีมนอกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและราคา150ล้านยูโรสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโอ้โหขนาดนั้นกันเชียวเลยเหรอครับทำไมสัญญาแค่เหลือปีเดียวเนี่ยต้องตั้งแพงขนาดนี้ครับ ไม่กะให้ย้ายเลยใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> สูงจัดเลยนะครับ แม้ว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนครับอายุจะปาเข้าไป29ปีแล้วกำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับสเปอร์แต่ดูเหมือนว่าสเปอร์ครับไม่ยอมลดราคาลงมาจากเดิมเลยและพร้อมขายในราคาตามที่สโมสรเรียกร้องแม้ว่าสเปอร์มีโอกาสเสียตัวแบบฟรีๆในหน้าร้อนปีหน้าถ้าหากว่าแฮร์รี่เคนคนนี้ไม่ต่อสัญญาใหม่กับสเปอร์ออกไปนะครับ ผลงานของเคนในฤดูกาลนี้ลงสนามไปทั้งหมด49เกมจากทุกรายการนะครับทำได้32ประตูกับ5แอสซิสต์และพร้อมที่จะตั้งราคาสูงสำหรับสเปอร์นะครับ อะไรขนาดนั้นครับ แล้วทีมไหนจะกล้าบ้าทุ่มขนาดนั้นเลยครับโอ้สูงจัดเลยอายุ29ปีเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับสเปอร์ตั้งราคา100ถึง150ล้านยูโรนะครับโอ้โห ทุกคนละครับ มีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแฮร์รี่เคนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมไม่รู้ว่าจะไปลงเอยกับทีมไหน ถึงแมนยูให้ความสนใจจริงๆเนี่ยระดับ100ถึง150ล้านยูโรเนี่ยมันสูงไปหรือเปล่านะครับโอ้โหหลายทีมจะมองแล้วตาค้างเลยหรือเปล่าเนี่ย